ครับห้าสี่สามสองหนึ่ง
สวัสดีครับ
ก็รู้สึกยังไงบ้างครับกับการที่ได้ลงเป็นตัวจริงของ True Bangkok United ครับ
ก็
เขาไล่ให้ไปนู่นเลย
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่
เขาไล่ไปตรงนู้นนู่นตรงนู้น
ที่ได้ลงเกมเกมแรกก็เป็นบอลถ้วย ก็รู้สึกดีใจครับ ที่ได้ลงในวันนี้ ขอบคุณพวกทีมงานโค้ชสตาฟ ที่เชื่อมั่นในเราในตัวเราลงวันนี้ครับ
ก็นี่เป็นเกมแรกนะครับ แล้วก็คุณสามารถเก็บ clean sheet ไว้ได้ มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆก็ ต้องชมเพื่อนๆร่วมทีมมากกว่าเพราะวันนี้โอกาสที่เขาจะได้ยิงเราก็แทบแทบจะไม่ค่อยมี ส่วนใหญ่จะ เป็นอ่านหลังลายมากกว่า ก็ ก็ดีใจครับที่ไม่เสียประตูและดีใจที่มากกว่าก็คือทีมเราชนะ
ฝากถึงแฟนบอลหน่อยครับ
ก็ ขอบคุณแฟนบอลที่เข้ามาชมที่สนามหรือว่าติดตามอยู่บ้านก็ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้พวกเราครับ พวกเราจะทำ ทำงาน ทำงานให้หนักต่อไปครับ แล้วก็วันเสาร์นี้เรามีเปิดบ้านเจอประจวบก็ชวนเชิญแฟนบอลมาให้กำลังใจพวกเราเยอะๆครับ ครับ